สวัสดีครับ อยู่กับเครื่องตัวนี้นะครับ เป็น สมาชิกเพื่อนช่างส่งมาให้ช่วยนะครับ พอดีว่า อาการมี พอดีว่าอาการก็คือว่ามันมีเพียวไซออกนะครับนี่ แต่ตอนนี้ปกติแล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเพียวไซออกแบบนี้นะครับ ก็คือว่ามี output ออกทำงานปกติ แต่เครื่องกินกระแสเกือบ ประมาณแอมป์กว่าแอมป์จุดแปดเกือบ2แอมป์นะครับ แล้วทีนี้มี MOSFET ตัวหนึ่งร้อน นี่ก็คือตัวนี้ มันร้อนร้อนจัดเลย เล่นเอานิ้วพองเลยนะครับ เมื่อกี้แตะไปโดนเนาะ พอดีว่าไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ใช้นิ้วแตะ ทีนี้ว่า <laughs> แตะไปโดนก็นึกว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ พอแตะไปโดนเล่นเอาอย่างกระท่อเสียดาดนะครับ ก็คือว่าร้อนมาก ร้อนจัดเลย เล่นเอานิ้วเป็นแผลเลยนะครับ ตอนนี้ ปกติแล้วนะครับนี่ ไม่มีอุณหภูมินะครับ คือตอนนี้ไม่ได้ต่อโหลดด้วยแหละ แต่ไม่มีอุณหภูมินะครับ ก็คือไม่ร้อน แล้วทีนี้ตอนนี้เครื่องกินกระแสที่ประมาณ 0.8 0.7 แอมป์ประมาณนี้ครับ ถือว่าปกตินะครับ นี่ไม่ร้อนนะครับ แต่ดูแล้วไม่ร้อนสักตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเครื่องใช้งานปกติแล้ว ทีนี้ อาการนี้ก็คือว่า สาเหตุของมัน มาจาก MOSFET ตัวหนึ่งนะครับ มันขาดนะครับ ไม่ใช่ช็อตนะครับ ขาดก็คือว่า 3 ขานะครับ 3 ขาทุกขาขาดออกจากกันเลย ก็คือวัดไม่มีความต้านทาน ไม่มีโอห์ม ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ เหมือนลอยอยู่เฉยๆ MOSFET ตัวนี้ มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าตอนที่มันอยู่ในวงจรนะครับทำให้เพื่อนช่างเรา วัดไม่เจอนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันเสียเนาะ ที่จริงผมก็วัดไม่เจอเหมือนกัน เพราะว่าผมวัดในวงจร ใช้ component วัดนะครับ ปรากฏว่าผมก็ <laughs> มีหลงทางบ้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่สมาชิกเพื่อนช่างเรา คือ MOSFET ตัวนี้ร้อนเราก็เพ่งเล็งไปที่ตัวมันร้อนนะครับ แต่อีกตัวที่มันทำงานร่วมกันเราลืมเราพลาดตรงนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้ตอนแรกผมก็พลาดเหมือนกันหลงทางอยู่ ทีนี้ว่ามาไล่เช็คอย่างละเอียดอีกทีนึง ปรากฏว่าอันเนี้ยครับ MOSFET ที่ทำงานคู่กันกับมันอยู่ตรงเนี้ย ปรากฏว่าตัวนี้เสียนะครับ ไอตัวที่ร้อนไม่เสียนะ มาเสียตัวข้างๆกันเพื่อนมันนะครับ พอตัวนี้ขาดทำให้ MOSFET เจ้าตัวนี้มันทำงานอยู่ซีกเดียวทำให้ตัวนี้ร้อนนะครับ กินกระแส นะครับ จึงเป็นสาเหตุทำให้ มันร้อนนั่นเอง ผมก็หลงทางอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนกันเครื่องนี้ แก้ไขให้แล้วนะครับ เพื่อนช่างก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว ตอนนี้ MOSFET ไม่ร้อนมี output ออก จ่ายโหลดได้ปกตินะครับ โอเค จบงานนะครับเครื่องนี้ โอเคสวัสดีครับ